สวัสดีนะผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับก่อนนี้กันอยู่กันในเกม Soccer Manager 2026 นะอยู่กับผมอีกแล้วบัง Yut Studio อยู่กับการคุมบาซ่า part ที่ 4 นะครับผมนะก็หลังจากที่ part ที่ 3 นะเราเจอกับเรอัลมาดริดจ่าฝูงนะแล้วเราก็ตบมาดริดร่วงนะครับผมตอนนี้เราอยู่จ่าฝูงนะมีคะแนนอยู่ที่ 56มาดริดมี 55 นะครับถือว่าสูงเลยทีเดียวนะครับคะแนนแบบโอ้โหแบบห่างกันแป๊บเดียวนะครับดาวซัลโวตอนนี้เป็นริชาร์ดิสันเหมือนเดิมนะครับของเรามีแรดฟอร์ดนะที่ตามเอ็มปเป้อยู่นะครับผมหนึ่งตะก็ แล้วก็สำหรับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะเราอยู่ที่ 2 นะครับผมนะ มาดริดก็ยังที่ 1 นะของเรามีราฟินญานะที่เป็นดาวเด่นในยูฟ่านะครับผมนะวันนี้เราเจอ 2 ทีมจากมาดริดนะครับผมแล้วก็คือแอตเลติโกมาดริดในลีกนะครับผมแล้วก็ ไปเจอกับเรอัลมาดริดในซุปเปอร์โกปาเดฟินยอนนะครับผมนะไม่รู้ว่าจะแบบ ได้หรือไม่นะไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะ <laughs> ก็ดูกันช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆหน่อยนะครับผมนะอยากให้ผมไปคุมทีมอะไรต่อไปก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ตอนนี้ก็เกือบจะแบบ ใครเกือบจะแบบจบแล้วนะสำหรับการคุมบาซ่านะครับผมนะ นะครับขออนุญาตจัดทัพนิดนึงครับวันนี้เจอกับแอตเลติโกมาดริดค่อนข้างตรึงเลยนะครับผมนะ มา ของเขาเป็นอาวาเลสคู่สล็อตเหมือนเดิมนะครับผมมีโคเก้ด้วยกองกลางนะครับเราก็จะทับกัน โอเคแล้วนะครับ เจอกันที่บ้านแอตเลติโกมาดริดนะครับผมมาเกมเริ่มครับหลังจากที่ต้นซีซั่นนะครับผมเราเจอกันที่คัมป์นูนะครับผมนะเสมอกับแอตเลติโกมาดริดไปสกอร์ 0-0 นะครับใน part ที่ 1 สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับผม มา <coughs> ก็เราต้องทำไม่ได้นะครับผมแล้วถ้าเราชนะมาดริดแอตเลติโกมาดริดได้อะไรพวกนี้นะครับผมนะเราจะเป็นทีมที่ดีนะครับสามารถคว้าแชมป์ลีกได้สบายเลยนะครับผม ปั๊มไม่อยู่เอาจังหวะนี้ตัดได้ครับผมราฟินญา ครับผมสวยไปลูกไปราฟินญาลูกเลยเขาเปิดยาวมาเลย โอ้โหสวยครับลามินยามาลจบลูกนี้เอา 1-0 สวยมากครับผมราฟินญาเปิดมาคมๆครับยามาลก็จบคมเหมือนกันครับผม มา เราเกมดูดีกว่านะตอนนี้โอกาสการยิง 5 ครั้งเลยนะครับผมนะ <coughs> เป็นราฟินญาจะทุ่มฮะเป็นลูกสูตรนะให้ราฟินญาทุ่มแล้วก็ให้บาร์ดี้เปิดโยดเข้าไปด้านในแล้วก็ได้โจดจ่อตรงนี้ของลามินยามาลครับเหมาศอกเลยนะครับผมยามาล ต่อคำวิจารณ์หน่อยครับยามาล <coughs> โอกาสการยิงเราเยอะกว่านะตอนนี้เราสตาร์ทเกมถือว่าดูดีนะนำ2ลูกกับการยิงเยอะกว่าแต่คองบอลก็สูสีกันนะครับและจังหวะนี้ ปั๊มสวยมากเอ้า อย่าบอกนะว่าเหลืองพอจาน โอ้โห แม่งแจกแดงเฮีย เฮ้ย ถึงกับแดงเลยโอ้ ชิบหายแล้วครับผม เอาชิบหายจะมาเยือนเราแล้วนะครับตอนนี้ ผมขอคิดนิดนึง คุณเด้โอเค ปาซี่ คาซาโดไหม ผมว่าผมเปลี่ยนโอดูโรออกหน่อยแล้วกันนะครับ โอเค แล้วก็ส่งคิดเทนเซ่นลงมานะครับอยู่เซนเตอร์แทนคูบาซี่เลยนะครับแล้วก็เปลี่ยน นั่นชื่ออะไรแล้วคาซาโดนะครับผมนะเอาไปยืนกลางรับเลยนะครับเล่นเป็นตัวตัดเกมทั้งคู่เลยโอ้โหคูบาซี่โดนใบแดงแล้ว เกมในประเทศก็จะโดนแบนไปด้วยนะครับและเราจะไม่มีคูบาซี่ในศึก ซุปเปอร์โกปาเอเปยอนนะครับผมนะโอ้โห ชิบหายเลยครับผม เราต้องยื้อแบบนี้กันไปจนจบเกมอ่ะท่านผู้ชม สวยเรดี้คืนไปก่อนครับที่คาซาโดโอเค หมดเวลาการแข่งขันในช่วงครึ่งแรกครับเรานำแอตเลติโกมาดริดด้วยสกอร์ 2-0 แต่เราต้องสังเวยคูบาซี่ไปนะครับโดนใบแดงนะครับผมนะมา ครึ่งหลังก็ประคองกันต่อแล้วครับผมนะเหลือ10คนนะครับผม ต้องประคองให้เยอะๆนะ อาจจะพลิกกลับมาแพ้ก็เป็นได้นะไปโดนใบแดงแบบไม่น่าโดนนะครับผมนะ เพราะอีกตัวหนึ่งมีอาราโฮที่คอยประคองอยู่แล้วไปเสียบแบบไอ้ AI แม่งไม่ดีเลยว่ะบาร์ดี้หยอดไป ได้ไหมโอ้โหข้ามคานะไม่เป็นไรไม่เป็นไรพอให้ได้จบบ้างแล้วไม่งั้นเดี๋ยวโจแอตเลติโกมาดริดพับสนามนะตอนนี้ก็โดนพับสนามอยู่นะฮะ แต่แอตเลติโกมาดริดยังคมไม่พอนะครับ สำหรับแอตเลนะฮะ ดูครับยังคมไม่พอเลยนะวันนี้สำหรับแอตเลนะครับผมนะ เอามาเลยครับจังหวะนี้ แล้วปาบูปาเลออสเกือบไปครับ ได้ครับการเล่นโอกาสแอตเลติโกมาดริดก็มีเยอะนะครับผมนะ ปาลาซิออสนะครับผมนะเมื่อกี้ได้จบแต่ก็ยังไม่ได้นะครับ และน่าจะจบตรงนี้เลยหรือเปล่านะครับผมนะแล้วยังไงเป็นตอเรสนะครับผมนะ และก็หมดเวลาสวยมาก โอ้ชนะสกอร์ 2-0 นะแต่เราต้องสังเวยคูบาซี่ไปนะครับแบบไม่น่าสังเวยด้วยนะครับผมนะ โอเค อย่าเมาเหมาสองนะเติมความมั่นใจอย่าเมาหน่อยนะครับผม เดี๋ยวเราไปเจอกับเรอัลมาดริดในศึกซุปเปอร์โกปาดีเอฟเปนจอนนะครับผมเรอัลมาดริดก็เอามาดริดไปเสมอสวยมากจะได้นำห่าง3แต้มแบบสวยๆมาดริดไปเสมอแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยแหละครับผมนะ <laughs> ไปเลยกันในรอบรองในศึกซุปเปอร์โกปาดีเอสปานอลเลยนะครับผมนะ ก็ โอเคอาราโฮเข้ามาคุยนิดหน่อยนะอันนี้เป็นรอบรองนะครับผมนะมีคู่นึงเป็นแอตเลติกบิลเบาเจอเอสปันยอลหรือเปล่านะครับผมนะ มาเกมนี้เราจะไม่มีคูบาซี่เราจะเอาใช้คิสเซนคู่อาราโฮไปนะครับคูบาซี่น่าจะกลับมาได้น่าจะเกมกับ น่าจะอีก3เกมนับถัดนี้นะครับผมนะ โอ้โหมาดริดทองเกือบทั้งทีมครับผม โอ้มาเวนก้าครับโอ้โหวิซิอุสเอ็มบัปเป้มาครบเลยนะครับผม เชิญที่คัมนูก็แพ้ไม่ได้เหมือนเดิมนะเล่นในบ้านนะแพ้ไม่ได้เลยนะ มา เนี่ยตอนนี้มาดริดก็เราเป็นรองมาดริดเยอะเลยนะครับทั้งต้านนักเตะอะไรต่างๆนะครับผมมาแล้วดิอาส บราฮิมดิอาสโซโล่เดียวเข้าไปซัดลูกนี้เทอร์สเกนบอกไม่มีปัญหานะครับดูว่าเปิดเกมมาดริดโอกาสยิง3ครั้งเข้ากรอบ2ไปแล้วเตะมุม2ด้วยนะครับและเตะมุมพยายามเอาเปิดจ่อเข้าไปด้านในแล้วได้ยิง เข้าไหม และเรียบร้อยราฟินยา โอ้โหราฟินยาเอาให้ท่านผู้ชม โอ้โหดูครับเปิดเดี๋ยวเข้ามาแล้วก็ยิงลูกนี้ไม่มีปีมีคุยแต่ราฟินยายิงมุมแคบเข้าไปเลยครับผม 1-0 ฮะ เอาโอ้โหไอ้ป๊อปปี้ดู speed ไอ้ป๊อปปี้ทะลุไปแล้วและยิงลูกนี้โอ้โหเทสเกนยังเอาให้ครับผมเกือบฮะ ยังไงไม่ได้แล้วจังหวะนี้วีซีอูดเกือบครับผมโอ้โหมาดริดบุกถี่จริงๆฮะ เอาละฮะเวลากำลังจะหมดอ่ะตอนนี้แล้วยังไงบาเด้เคลียร์ไป แล้ว เรียบร้อยชนะมาดริดได้เข้าชิงครับผมเข้าชิงฮะเข้าชิงในศึกซุปเปอร์โกปาดีเอฟเฟนนครับผมเข้าชิงได้ไม่รู้ว่าจะไปเจอกับใครนะครับผมนะแต่ผมเดาน่าจะเจอกับแอตเลติกบิลเบาเพราะว่าแอตเลติกบิลเบาอยู่ที่3ในตารางพรีเมียร์ลีกในตารางลาลีกาผมว่าเขาไม่น่าจะพลาดง่ายๆนะครับผมนะ ทีนี้2-1นะครับผมนะ เดี๋ยวเราไปเจอกับแอตเลติกบิลเบากันเลยนะครับผมในรอบชิงในศึกโกปาดีเอฟเฟนนนะครับผมนะ มา ก็มีหลายคนกังวลนะครับผมนะในทีมของเราสตาร์หลายๆคนนะกังวลนะว่าเราจะทำทีมชนะได้ไหมตื่นเต้นกันอยู่นะครับผมก็อย่าไปตื่นเต้นเลยนะครับ ผมก็ทำทีมตามประสานะครับผมนะ <laughs> จะให้ทำทีมตามอะไรล่ะครับมา นัดชิงชนะเลิศครับเล่นกันที่คลัมนูนะครับเราไม่มีคูบาซี่เหมือนเดิมนะครับผมและนักเตะก็เริ่มล้าแล้วด้วยนะครับตอนนี้ เดี๋ยวส่งซสเรลงไปแทนราฟินญาหน่อยละกันนะครับที่เอิดอาการล้าในเกมนี้แล้วก็โอโรแทน โชกุเด้นะครับผมนะไปนัดชิงครับผม เอาให้สุดครับแอตติกเบามาระบบ 4-2-1-3 นะครับเราก็ 4-2-1-3 เหมือนกันนะครับผมแต่ยืนแบบแปลกๆนิดนึงนะครับของเขาเป็นยืนแบบเบต้านะครับเล่นที่คัมนูครับนัดชิง ซูเปอร์โกปาเอฟเอนนครับผมคิกออฟนะครับมาดูกันว่าบาร์เซโลนาหรือแอตติกบิลเบาจะได้ไปก่อนนะครับและเปิดจอดเข้ามาตรงนี้แล้ว super save ครับของเทเซเกน โอ้โหช็อตแรกครับเริ่มเกมมาไม่ถึง1นาทีครับ แอตติกบิลเบาได้ฟาวได้ลูกเตะมุมครับผมนะได้ยิงลุ้นไปแล้วตอนนี้ไม่ถึง1นาที แล้วยังไงครับแอตติกบิลเบาได้ฟรีคิกนะฮะระยะนี้อันตรายพอสมควรแล้วก็เปิดจอดเข้าไปแล้วได้โขกตรงนี้เกียร์กันมาได้ของแล้ว เซิร์กเซตั้งเยี่ยมฮะ ขออภัยในเสียงรบกวนไว้มาณที่นี้เลยนะครับไว้มาณที่นี้เลยนะครับ จนกว่าผมจะได้ซื้อใหม่ๆนะครับตัดเสียงรบกวนนะตอนนี้ก็ยังต้องทนไมค์นี้ไปก่อนนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ <laughs> เอากาบี้ดักไม่ได้ชิบหายแล้ววิลเลียมถึงโลเซโซทะลุไปแล้วโลเซโซยังไงโลเซโซเปิดไม่เปิดหักเข้ามาให้กับ นิโก้วิลเลียมโอ้โห คมกริบเลยผมนิโก้วิลเลียมครับกดให้กับโอ้ยติงบอลนำไปแล้วแต่เราก็หยอดเข้ามาแล้วยิงตรงนี้โอ้โหข้ามคานไปอีกฮะกาบี้ เอาละตกในสถานการณ์ที่ต้องลำบากแล้วครับเราโดนนิโก้วิลเลียมนำฮะ โอ้ และเปิดหยอดเข้ามาตรงนี้และได้โขกไหมโอ้โหเทเซเกนเซฟไว้ได้ครับผม โอ้ตอนนี้ไอติกมิงบอลโถมใส่เรายับเลยตรงนี้เซอร์ซีพักไม่ได้อีกแล้วและโลเซโซ ครับโลเซโซเจอคาซาโดและเปลี่ยนแกนยาวมาและนิโก้วิลเลียมทะลุมาแล้วนิโก้วิลเลียมจ่ายให้กับวิลเลียมหรือเปล่าแล้วถึงวิลเลียมแล้ววิลเลียมจังหวะนี้ยิงโอ้โห 2-0 นัดชิงชนะเลิศโอ้โหแก้เกมกันยาวอีกครึ่งหลัง โอ้เจอสองพี่น้องวิลเลียมยิงเข้าไปแล้วตอนนี้ ครึ่งหลังนั้นต้องแก้ยาวๆครับผม โอ้ 2-0นี่ตามยากนะครับผมนะบทมันเก่งนะฮะ โอ้ยกดดันว่ะ <laughs> รู้สึกตื่นเต้นจัดเลยครับผมไม่ใช่แต่นักเตะนะผมก็ตื่นเต้นนะ <coughs> หมดครึ่งแรกไปก่อนโอเค ถือว่ายอดเยี่ยมครับครึ่งแรกเราแพ้ โดนนำ 2-0 นะครับโอกาสแก้ได้อยู่นะแต่ถ้าโดน 4-0 แบบนี้ก็หมดหนทางแล้วเหมือนกันนะฮะ โอเคเดี๋ยวส่งลาฟินยาตัวจี๊ดลงมาใส่เซิร์กเลนะวันนี้เลือกไม่ได้เลยครับแล้วก็ส่งโลเปสออกมานะครับเพื่อจะไม่เล่นกลางรูปแบบนี้เราจะบุกเต็มสูบแล้วนะครับผมในช่วงครึ่งหลังนะครับผมนะผมก็เคยพูดไปแล้วในคลิปนี้นะครับผมว่าเราไม่ควรจะยึดแผนใดแผนหนึ่งนะเราควรจะปรับบ้างนะครับผมตอนนี้ก็โดนหมดจับทางได้ก็ปรับซะนะฮะ มา ได้เลิกฮีโร่ออกโรงครับส่งโลเปสลงมากับราฟินยานะครับผมนะได้เลิกฮีโร่ออกโรงนะฮะ ขอปรับสไตล์โลเปสแป๊บหนึ่งนะโอเคไปให้โลเปสตัววิ่งพลาดเลยให้เปรี่ปั้นเกมนะครับมาครึ่งหลังครับบาซ่าบุกเต็มสูบเยอะขึ้นแบบเยอะมากๆนะครับมาดูว่าบาซ่าจะไล่ทันไหมนะครับผมนะและจังหวะนี้ทะลุมาและเอา ไปเสียบแบบนี้ครับผม โอ้โหต้องแดงเท่านั้นจาน เอาแล้วครับโมเมนตัมอาจจะพลิกกลับมาแล้วครับผม แน่ติดวิงเบาโดนใบแดงแล้วครับผมเอาแล้วครับผมถ้าอาจพลิกก็แบบนี้ และอย่าเมาหยอดเข้าไปด้านในและได้โขกโจ ตรงนี้เอาไล่คือมาได้จากเปรดี้ยังถือว่าไม่แย่ครับเกมนี้ เยี่ยมฮะไปโดนใบแดงแบบนี้ <laughs> เสียหายเลยหรือเปล่าและเปิดยามาถึงราฟินญาชงมาที่มาแคทแรดฟอร์ดโอ้โหยิงไปไหนวะนะโอ้แรดฟอร์ดฮะ เอาละครับ ติบิงเบาต้องรับทั้งทีมแล้วตอนนี้บาซ่ากับการยิงเยอะกว่าชัดเจนเลยนะครับครึ่งหลังครับ เพราะว่าติบิงเบาไปโดนใบแดงนะครับ เราก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้วตอนนี้นะครับผมนะต้อง วัดเกมรุกแบบเต็มหลอดแล้วนะครับผมนะ นาทีที่74ครับจังหวะนี้ตัดสวยมากเอาแล้วครับมาแค่แรดฟอร์ดด้านไกลมีรอคอยาเมาไปแล้วยาเมาทะลุมาได้ยาเมายังไม่เล่นจ่ายมาที่คุณเดโละหนีมาแล้วก็เปิดยาวๆไปที่ แรดฟอร์ดเหี้ยกลับมาได้ครับบาร์เซโลนาจากมาแคทแรดฟอร์ดครับผมโอ้โห เอาแล้วกลับมาได้เวลายังพอเหลือครับโอ้โหนัดชิงมันจะเดือดในปานนี้ครับผม โอ้แล้วเอาแล้วบาซ่ามาแล้วครับตอนนี้ที่เอาเจอสกัดตัวนี้ไม่ฟาวแล้วผู้สินเอาจะได้เปรียบมาที่กุนเด้คือมาที่โลเปสเปิดยาหรือเปล่าไม่ครับผมกุนเด้ยังไงเปิดยาเข้าไปแล้วยังไงเอ้าไม่ได้เอ้าแล้วจริงเอ้าเป็นราฟินยา เกมพลิกเลยครับผมใบแดงเดียว โอ้บาซ่ากลับมาได้ครับผมโอ้กลับมาได้และกลับมาแล้วครับผมโอ้โห โอ้ 3-2ครับผม เอา ตัดได้ เอา เดี๋ยวจบเกมเลยครับผมบาซ่าแชมป์แรกในยุคของผมครับ โอ้โหซุปเปอร์โกปาเดปานอนครับผมเป็นของบาร์เซโลนาเลยครับผมโอ้โห ดื่มด่ำกับบรรยากาศเลยครับผมแม่อยากกินแชมเปญเยอะนะน้องยังมีเกมหลายๆเกมเหลืออยู่เนาะ เอาละได้เป็นซูเปอร์โกปาดิเอสปานอนนะครับผมนะ โอเค ถ้วยแรกมาแล้วในยุคของเราครับผมตอนนี้เรา1ภารกิจเสร็จแล้วนะครับก็คือต้องพาบาร์ซ่าประสบความสำเร็จกัน1แชมป์นะครับตอนนี้ก็ได้มาแล้วสำหรับซุปเปอร์โกปาดิเอสปานอนนะครับผมแล้วก็ภารกิจที่2ของเราก็คือที่เราลั่นไว้ในวันแรกนะก็คือให้บาร์ซ่าจบฤดูกาลด้วยเงิน100 ล้านนะครับผมนะ โอเคตอนนี้ตลาดหน้าหนาวเปิดพอดีเลยนะเราคว้าแชมป์ตลาดหน้าหนาวเปิดพอดีเป๊ะเลยนะครับ ก็มีหลายๆโอเคเราจะปล่อย เรกาเซียไปให้กับบาเลนเซียเลยนะครับผมนะ เรามีโกปาเดเลกับเบียร์เรลนะครับผมนะแล้วก็มีศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยนะครับผมนะ มา แชมป์แรกมาแล้วครับผม มาครับเกมสุดท้ายของวันนี้เราไปเจอนาโปลีในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมนะ เกมสุดท้ายแล้วนะครับผมนะก็ต้องเอาให้ได้นะครับผมนะ แต่เกมนี้เราก็อาจจะเสียเปรียบนาโปลีค่อนข้างเยอะนะเพราะนักเตะของเราหลายๆคนฟิตไม่พอ นะครับฟิตไม่พอเยอะเลยนะครับผมทั้งราฟินญานะครับผมนะแล้วแดนหลังอีกนะจ๊ะวิงแบ็กที่เรามีน้อยเหลือเกินนะครับผมนะหน้าหนาวนี่อาจจะต้องเสริมสักคนหนึ่งนะครับผมนะ หรืออาจจะไปมองในลาบาเซียนะเดี๋ยวต้องไปมองในลาบาเซียก่อนนะผมเดี๋ยวไปมองคลิปหน้าแล้วกันนะครับผม part หน้าแล้วกัน part ที่5ผมว่า คุมบาซ่าประมาณ 7-8 part น่าจะจบได้แล้วนะครับผมนะก็สามารถที่จะติดตามแต่ part ที่1ได้นะครับผมนะ ตอนนี้ก็ part ที่4แล้วนะครับผมนะ ก็วันนี้เสียเปรียบนาโปลีค่อนข้างเยอะตามที่พูดคุยกันไปนะครับผม แต่โอกาสการยิงยังเยอะกว่าอยู่นะแต่ว่าการครองบอลนี่น้อยกว่าชัดเจนนะครับผมนะเพราะว่าคอนเต้เขาก็มาเคี่ยวอยู่แล้วนะ เราในสำหรับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะเราต้องการแค่3แต้มเท่านั้นนะถึงจะการันตีไม่ต้องเพลย์ออฟนะครับผมนะแต่ว่าตอนนี้ก็เหลือการแข่งขันแค่2นัดนะครับเราต้องการ3แต้มนะครับผมนะก็ชนะนัดเดียวนะครับผมนะ นัดหน้าไม่รู้เจออะไรรู้สึกจะเป็นคลับบูธนะครับผมเราอาจจะต้องไปเก็บ3แต้มคลับบูธให้ได้นะครับผมนะกับนาโปลีก็ถ้าเก็บได้ก็อยากจะเก็บแต่นักเตะล่าแบบนี้ผมว่าไม่น่าไหวนะครับดูว่าครึ่งแรกก็ยังทำอะไรนาโปลีไม่ได้เลยนะครับผมนะ ก็ตามที่เรียนไปนะครับผมนะดูว่าราฟินญาเล่นไม่ออกเลยยาเมาก็ไม่ออกวันนี้ และดูวิงแบ็กของเราคู่กับเกือบจะหลับแล้วนะผมว่าต้องไปดูในลาบาเซียหน่อยนะสำหรับวิงแบ็กนะผมนะกุนเด้ โอดูโรบาดี้ดูเหมือนอาจจะยังไม่ค่อยไหวแล้วนะตอนนี้ยันไม่ค่อยอยู่แล้วนะครับเพราะว่าฟิตไม่พอเตะทีเหลือเกินนะครับเราต้องไปลุยดูต้องไปดูลุยถึงรอบชิงและได้แชมป์มาด้วยสำหรับซูเปอร์โกปาเอฟนอนนะครับแล้วก็ยังมี โกปาเดเร่ที่เราอยู่ในรอบ 16 ทีมสุดท้ายนี่เข้ารอบไปแล้วเมื่อกี้ชนะเบียร์เรอัลไปนะครับผมนะแล้วยูฟ่ายังเหลือลีกเฟสอีก2นัดนะครับผมนะอย่าไปเพย์ออฟเลยถ้าเพย์ออฟนักเตะจะเหนื่อยกว่านี้แล้วในลาลิก้าเราจะลำบากนะครับในลาลิก้าตอนนี้เรา เขาเรียกว่าอะไรนะ มาดริดจี้มาแล้วนะผมตอนนี้เหลือแค่3แต้มเท่านั้นนะครับผมนะ เราต้องเอาให้ได้นะครับ นะก็ในลาลิก้าก็ต้องให้ได้นะแต่ตอนนี้เราประสบความสำเร็จแล้วนะครับผมนะ เพราะว่าเราลั่นวาจาไว้ในวันแรก part แรกหรือถ้าใครยังไม่ไปดูว่าผมลั่นวาจาอะไรบ้างสามารถไปดูได้ใน part แรกนะ คือผมลั่นวาจาไว้ว่าต้องพาบาร์ซ่าจบฤดูกาลด้วยต้องมี1แชมป์ตอนนี้เราทำได้แล้วก็คือซุปเปอร์โกปาเอเวนอนนะครับ แล้วก็ต้องมีงบ100ล้านตอนจบฤดูกาลให้กับบาร์ซ่าไปเพื่อไปปลดหนี้หลายๆอย่างของเขานะครับผมนะ เป็นกุนซือสายประหยัดนะครับเข้ามาและคนชนคามในก่อนช็อตนี้ <laughs> นั่นแหละเป็น สายประหยัดนะครับผมนะ มาจังหวะนี้ลูกากู วันนี้มีฮอยรุนกับลูกากูนะแต่ครึ่งหลังดูมาทีมเราจะล้าชัดเจนครับดูครับนาโปลีเกมดีขึ้นมาเลยนะตอนนี้คริสเซน ยาวมาไม่ดีครับบอลไปอยู่ที่เชลคาเซโลคาเซโลนี่ก็น่าเติมมาอยู่กับทีมนะครับผมนะ ผมว่าดีเยี่ยมเลยครับผมและเปิดมาจังหวะนี้ครับผม เอ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยโดนท้ายเกมลูกากูจัดให้ครับผมช็อตนี้โอ้โห โดนแล้วครับผม ไหนๆก็โดนแล้วพักหน่อยแล้วกันนะครับผมสำหรับลามินยามาลนะครับผมแล้วก็ สำหรับบาเด้นะครับ สำหรับดาวรุ่งของเราไม่เป็นไรนะสำหรับโอดูโรนะครับพักเลยหลักโอดูโรไม่ใช่พักโอดูโรเล่นไปเลยนะครับให้จบไปเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปดันเด็กจากลามาเซียอีกสักคนแล้วกันสำหรับวิงแบ็กนะไม่พอจริงๆนะครับผมนะโอเคพ่ายแพ้ครับนัดหน้าเข้าไปเก็บ3แต้มขับบูธก็ได้นะเพื่อการันตีไม่ต้องเพลย์ออฟนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งผมด้วยนะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของช่องเรานะครับผม นะพาไปสรุปต่างๆก่อนแล้วกันนะครับผมก่อนจะจากลาไปวันนี้นะครับมาดริดเขาก็ยังไม่แพ้ใครในยูฟ่านะครับถ้วยนี้ของเขาจริงๆนะครับผมนะ มีแอดเลมาขอว่ะ ดูครับในลาลิก้าตอนนี้เราอยู่ที่1นะครับมาดริดตามหลังอยู่3แต้มนะครับนะเราอยู่ที่1นะครับผมโอเคก็จะโอเคนะครับดาวซันโวนะตอนนี้มีมาเลฟอร์ดนะครับตามหลังเอ็มบัปเป้อยู่2ลูกแล้วนะครับตอนนี้ นะครับแล้วก็ในศึกยูฟ่านะครับเราต้องการแค่3แต้มนะครับผมเพื่อการันตีเราจะไม่ต้องไปเล่นเพย์ออฟนะครับผมนะฮะแต่ถ้าเราเจอขับบูธผมว่าไม่น่าจะเป็นงานยากนะครับ ก็เอาใจช่วยกันด้วยแล้วกันนะครับก็กดไลค์กดแชร์นะครับผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีนะครับ